เอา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  <laughs> ต้องการอะไรจากกูวะ เอาละครับก็ขอสวัสดีกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่เกม League of Legends นะครับ เอาให้ตายอีกอะแตก เฮ้ยไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่มันต้องการวิกแตกแล้วเนี่ย สวยงามครับเพื่อนๆบอกเลยไม่มีใครเทียบเทียม เออเหี้ยตกใจ อุ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอย่างเยอะเลย เกิน
โอ้โหต้นเกมมัน
เกินเกินไปเกินไป
กว่าแบบ เยอะครับน้อง
เกินไป แตก โอ้ยตอดเก่งครับตอดเก่งครับน้องเจ็บน้องเจ็บ สวยครับ
อะไรรักเหรอ ไอ้แบบนี้ยังบัฟอีกเหรอวะ
อะไร อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
ถูกบัฟไม่ออกไอ้เหี้ย
เลือดพี่มันร้อนอย่าห้ามพี่ไอ้น้อง
ไอ้สัตว์ไวรีแก้ใหม่ไอ้เหี้ย
แตก
โอ้ยไอ้โอ้ย
เลือดพี่มันร้อนอย่าห้ามพี่ไอ้น้องอุ้ย เจ็บเจ็บเอ๋วิ่ง เอ๋วิ่ง
ไอ้จบเลย
ผมไม่ได้พูดถึงสสนะครับ อุ้ย <laughs> วิ่งนี่ครับรออะไรล่ะ
ได้เก่งไหวอะไรเหี้ยนั่นน่ะ
ต๊อด ต๊อด เจ็บเจ็บ
หาพอดีประหยัดอะไม่ได้เล่นด้วยกันเลย
แตกโอ้โหเกิน
เอา เยอะมากเลยเหี้ย
ระวังระวังเดินมาดีๆเดี๋ยวก็วูบหรอก เอ้าเอ้าเฮียกูวูบเอง
เอาเลย
กูวูบเอง
เอาดี
ฟรีเคียว thank you โอ้โหลูกบอลกูอย่างช้าเลย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ฟรีเคียว เอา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  ต้องการอะไรจากกูวะ
โอ้ยยังไงวะไอ้สัตว์
เล่นลิ้น อะไรเล่าอะไรเล่า อะไรเล่า แตก ไอ้เหี้ย อยากหลอนนะ ผมว่าเดี๋ยวผมจะ
แต้มรับไหนก็
เอ้าว่าวอีกแล้ว <laughs> เย่วิ่ง
เว้ย ไม่
<laughs> นี่เรียบร้อย อ๋อสวยงามครับเพื่อนๆ อู้ยอู้ยหลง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  อู้หลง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  เอ็นแน่ไม่ได้แดกผมหรอก บ้านวะ ต้องมีคนไปกันบ้านนะครับ เอ้า ลนหาที่เหรอ ลนหาที่เหรอลนหาที่เหรอแตกครับ หนูมานี่กูแตกแล้ว เล่นก็โหดแพ้ได้ไงวะ